ตอนนี้เก๋ขนมหวานยอดขายเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ สามร้อยแปดสิบล้านค่ะ
สามร้อยแปดสิบ ล้านบาทต่อปี ขายวันละกี่ชิ้นนะ
วันหนึ่งหนึ่งแสนกว่าชิ้น ตามรอยพี่แจ็คสันหวังก็จะต้องเป็นตัวนี้ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ขายดีมาก เป็นตัวทับทิมกรอบนะคะ
ครับ
ยอดขายวันหนึ่งอ่ะสองหมื่นถ้วย
วันละ สองหมื่นถ้วย
ตัวนี้เรียกว่าบัวลอยโอริโอเป็นสินค้าตัวใหม่ที่เราอ่ะมีการ X แบรนด์เราส่งความอร่อยของถิงถิง
เราทำธุรกิจขนมหวานเนี่ยเป็นอาชีพเสริมเท่านั้น เพื่อให้แบบค่าขนมลูกๆไปเรียน
ครับ
เราก็มีความรู้สึกเอาตรงนะกันคัดค้านมาก เพราะว่ามีความรู้สึกว่าคุณแม่เลี้ยงลูกสี่คนก็เหนื่อยมากแล้วนะ เราฝันใหญ่ไงเราก็เลยเริ่มมาทำโรงงานใหม่ที่ที่นี่เลยที่ปทุมธานี ทีเนี้ยเรามาปักหมุดปีห้าสี่น้ำท่วม เราก็เลยจากที่เราขายห้าเทรดเนาะหยุดขายหมดเลย เขาก็เลยบอกว่างั้นเธอไม่ต้องทำแบรนด์คุณเก๋ขนมหวานแล้ว เธอมาทำแบรนด์เซเว่นเฟสให้ฉันเลยดีกว่า
นี่ชื่อที่เราทำมาเป็นสิบปีกำลังจะหายไปนะ
ถูก บอกตรงว่าเครียด บอกตรงว่างง บอกตรงว่าคืออะไร เริ่มเห็นความจริงใจของเซเว่นค่ะ
วันนั้นยอดขายเท่าไหร่
ประมาณ สามสิบห้า ล้านประมาณนั้นค่ะ
สามสิบห้า ล้านวันนี้
สามร้อยแปดสิบ ล้าน
ภายในเวลา
ห้า ปี
ห้า ปียอดขายสามสิบห้า
อืม
ล้านเป็น สามร้อยแปดสิบ ล้านอายุน้อยร้อยล้านเดินทางมาที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานี เพื่อมาพบกับตำนานขนมหวานเริ่มต้นนะครับ จากร้านขนมหวานในร้านขายยา วันนี้นะฮะสามารถผลิตขนมวันละ หนึ่งแสนสองหมื่น ชิ้นต่อวัน สิบสี่ เอส เค ยู สร้างรายได้ สามร้อยแปดสิบ ล้านบาท เขาสามารถทำได้อย่างไรที่สามารถจะสเกลธุรกิจขนมหวานจากปีละ สามสิบ ล้านเป็น สามร้อยแปดสิบ ล้าน ได้ในเวลาเพียงแค่ ห้า ปีเท่านั้นครับ ไปพบกับขนมหวานคุณเก๋กันครับ
ไอ ที ดี สถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาองค์การมหาชน เสริมศักยภาพการค้า สร้างโอกาสการพัฒนา ผู้ประกอบการสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ที ดี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
คุณกิ๊ฟสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีค่
คุณกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณก้
ะ
และนี่
องสวัสดีค่
ค่ะ
คืออายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้นะ
ะ
ค่ะ
ครับสำหรับท่านใดที่ชอบขนม อยากทำขนมหวาน อยากทำขนมไทย และอยากให้ยอดทะลุเกินร้อยล้านพลาดไม่ได้ครับเพราะทั้งสองท่านนี้ทำแล้วลองมาแล้ว ตอนนี้เก๋ขนมหวานยอดขายเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ สามร้อยแปดสิบล้านค่ะ
สามร้อยแปดสิบ ล้านบาทต่อปีนี่
ใช
ใช่
่ ค่ะ
ไม่อยากจะพูดนะฮะตอนเป็นสมัยบอกว่าวัยรุ่นเราเคยสัมภาษณ์คุณกันมาก่อน่แล้ว
ใช ค่ะตั้งตั้งแต่แบบเกือบเกือบยี่สิบปีได้มั้งคะ
ยี่สิบ ปีนั้นตอนนั้นรายการ
ใช่
เอส เอ็ม อี ติดปีกตอนนั้นยอดขายเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณสามสิบล้านเท่านั้นเอง
สามสิบ ล้านปีนี้เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
สามร้อยแปดสิบล้าน
สามร้ อยแปดสิบ ล้านอ่ะเก๋ขนมหวานธุรกิจทั้งหมดกี่ปีครับ
ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ปีคุณกันมาทำมาทั้งหมดกี่ปีครับ
ยี่สิบ ปีตั้งแต่ปีสี่เจ็ดเลยค่ะยินดีเลยค่ะ
สามร้อยแปดสิบ ล้านต้องขายขนมวันละกี่ชิ้นครับ
ค่ะ
โอ
ประมาณแสนสองห้มื่นถ้วยค่ะ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ วันละกี่ถ้วยนะ
ค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นถ้วยเท่านั้นเอง
หนึ่งแสนสองหมื่นถ้วย
ใช่ค่ะ
เดือนหนึ่งก็เป็นล้านเลยดิ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับเดือนหนึ่งกี่ล้านครับ
เดือนหนึ่งประมาณสามล้านค่ะ
สามล้าน
สามล้านถ้วย
สามล้านถ้วย
ถ้วยมีกี่ชนิดกี่ เอส เค ยู ครับ
ตอนนี้เฉพาะในเซเว่นก็มีประมาณ สิบสี่ เอส เค ยู
ครับ
ถ้าเกิดว่านับที่อื่นก็ประมาณ ห้าสิบ เอส เค ยู ได้
ห้าสิบ เอส เคยู
ค่ะใช่
ทราบมาว่าตอนนี้นอกจากทำในเซเว่นแล้วของเรา สิบสี่ เอส เค ยู ยังมีธุรกิจใหม่ด้วยคือ
ตอนนี้จะมีธุรกิจใหม่เรียกว่า เค เค เอ็กซ์ ค่ะเป็นการ X Brand
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ก้องไปดูนะคะว่าเป็นสินค้าตัวไหนบ้าง
ใครที่ชอบขนมหวานและอยากรู้ว่าขนมหวานเนี่ยไปยังไงเป็นสามร้อยแปดสิบล้าน โอ้เดี๋ยวมาดูแต่ละชิ้นเป็นยังไงครับอ่ะของเด็ดที่เราขายดีๆมันคือ
จะบอกว่าถ้าใครอยากกินขนมหวานของเซเว่นตามรอยพี่แจ็คสันหวังก็จะต้องเป็นตัวนี้ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ขายดีมากเป็นตัวทับทิมกรอบนะคะ
ครับ
ยอดขายวันหนึ่งอ่ะสองหมื่นถ้วย
วันละสองหมื่นถ้วยอย่าเพิ่งนี่คือทับทิมกรอบหน้าตาแบบนี้ขนมไทยแต่มาใส่ในวันนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับเก็บได้กี่วัน
อันเนี้ย ตัวนี้เก็บได้ประมาณแปดวันค่ะ
แปดวัน
อ่าขนมไทยในท้องตลาดทั่วไปอ่ะเขาจะเก็บได้แค่ สองสาม วัน
ครับ
แต่ตัวเนี้ยกว่าที่เราจะพัฒนามาเป็นถ้วยเนี้ยเราใช้เวลาพัฒนาสองปี
สองปี
เออสองปีที่จะต้องทำให้สูตรที่อร่อยขนาดนี้และสามารถเก็บได้อายุแปดวันที่คงความอร่อยค่ะ
ฮะ ครับ วันละกี่ชิ้นนะ
สองหมื่น ชิ้นค่ะ
ชิ้นละกี่บาทนะ
ยี่สิบห้า บาทค่ะ
ยี่สิบห้าบาทอ่ะความอร่อยของทับทิมกรอบคุณเก๋
ค่ะ
นี่คืออะไรครับ
คัดสรรในเรื่องของวัตถุดิบอะค่ะ
ครับ
ตั้งแต่แบบว่าเอ่อโลจิสติกการผลิตต่างๆแห้วของเราก็จะค่อนข้างกรอบและที่สำคัญแล้วอะจุดเด่นที่ทำให้ตัวนี้ขายดีมากคือนอกจากแห้วกรอบก็ยังได้ความนุ่มแล้วก็ความหอมของกะทิอะค่ะ
ครับ ครับ
คงคุณค่าขนมไทยไว้
ครับ
เขาเรียกว่าทับทิมสยามอ่าค่ะ
ครับ อันนี้อะไรอันนี้อันนี้
ตัวนี้ตัวนี้เป็นบัวลอยเผือกนะคะบัวลอยเผือกก็ขายดีแต่ถ้าเกิดน้องใหม่มาแรงเนี่ยขอแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะเชื่อว่าหลายๆคนน่ะต้องเคยทานแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะคะตัวนี้เรียกว่าบัวลอยโอริโอเป็นสินค้าตัวใหม่ที่เราอ่ะมีการ X Brand เราส่งความอร่อยของถิงถิง
อืม
ภายใต้เอ่อ Easy Sweet นะคะภายใต้แบรนด์ตัวนี้บัวลอยโอริโอค่ะ
ครับ ครับกี่อันต่อวัน
ตัวนี้หมื่นกว่า ประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน
หมื่น
ถ้วยต่อวันค่ะ
ต่อวันนะอ่ะอ่ะมาดูตรงนี้มันตรงนี้ตรงนี้อะไรครับ
ค่ะ
นี่อะไรครับนี่อะไรครับ
อันนี้จะเป็นแบรนด์ของเราเองเป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะ
ครับ
ที่เรียกว่ามูนิมูนิ
ครับ ครับ
จะส่งต่อคือแต่ก่อนอ่ะเราเคยออกรายการเชฟกระทะเหล็ก
ครับ
และชนะด้วยอ่าทีเนี้ยเราก็ขยายสูตรต่างๆอะค่ะจากไข่เค็มลาวาต่างๆอะออกมาเป็นแบรนด์มูนิมูนิ
อ๋อ เออ ครับ
นะคะ ตัวนี้ก็จะขายดีมาก
ครับ
นอกจากนั้นนะคะ ช่วงใกล้เทศกาลสารทจีนก็จะเป็นตัวมังกรทองอ่าก็จะเป็นถุงทอง เครื่องคิดเงินตัวนี้ก็จะเป็นแบบไส้ฝอยทองนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไส้ไข่เค็มลาวา
และนี่คือ
ขนมไหว้สารทจีนค่ะ ก็จะมีขนมมงคลหมูเห็ดเป็ดไก่
นี่หมายความว่ากินขนมแบบนี้นี่ฝีมือเชฟกระทะเหล็ก
ใช่ค่ะ
ชนะหรือเปล่า
ชนะค่ะชนะแบบว่าคะแนนขาดเลย
อ๋อ ชนะใคร
ชนะเชฟไก่ค่ะ
ชนะเชฟไก่อุ้ยนั่นคือของเราเป็นผู้เล่นเลยนะเธอเดี๋ยวเรามากินขนมเชฟกระทะเหล็กกันชนะอันนี้ใช่ไหมอันนี้ขนมแล้วขนมอันนี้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 อะไรอันนี้อะไรอะไร
ค่ะ <laughs> ใช่ ใช่ค่ะ อ่าด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นแบรนด์ที่เราอ่ะผลิตเองนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตามเทศกาลตัวนี้เป็นลูกชุบนะคะ ลูกชุบพวงมาลัย
ครับ
เราก็จะผลิตส่งตามการบินไทยด้วย จะบอกว่าที่สีขาวๆเนี่ยเป็นถั่วขาวนะคะ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเป็นถั่วแบบถั่วเหลืองธรรมดาเป็นถั่วขาวบล็อกแป้งค่ะ
ครับ โอ้โหให้คุณแม่ให้สำหรับคุณแม่เป็นอะไรนะคะ
อ่า เป็นถั่วขาว
ถั่วขาว
เราทำตามเทศกาลไม่ใช่แค่พวงมาลัยอย่างเดียวนะคะ
อ่าอ่าอ่า
อย่างถ้าเกิดเป็นพวกเอ่อช่วงสารทจีนก็จะเป็นตัวนี้ได้อ่าเฮงเฮงรวยๆนะคะค่ะ
ครับ เฮงๆนะครับโอ้โหที่ศาสตร์จีนนะครับอันนี้ให้ใครเทศกาลไหนดี
ค่ะ โอ้ยอันนี้เป็นปลาน้อยอยู่ข้างในนะคะ
เหรอ
จริงๆอ่ะสั่งตามวันเกิดก็ได้นะคะ เราสามารถเอ่อทำเป็นตัวหนังสือต่างๆตามวันเกิดได้
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ
ลูกชุบลูกชุบลูกชุบ
ลูกชุบตัวนี้เราส่งการบินไทยด้วยนะคะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าการบินไทยเขาไปเสิร์ฟบนเครื่องบินอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เสิร์ฟบนเครื่องบินก็จะเป็นลูกชุบของทางคุณเก๋ขนมหวานจริงๆอ่ะมีหลายตัวนะคะ
ครับ
ขนมไหว้พระจันทร์เราก็เสิร์ฟในชั้น Business Class ด้วย
โอ้โห
แล้วก็ส่งตามโรงเรียนอืม
ครับ อันนี้อะไรอันนี้อะไรอ่ะ
ลองทานดูค่ะ
นี่
อันนี้ก็จะเป็นลูกชุบผลไม้นะคะ
อ๋อกล้วย
ใช่ค่ะ
อร่อยตรงไหน
อะไรจะได้ง่ายๆ กินกล้วยเข้าไว้
อ๋อเฮงเฮงกล้วยหรือมะม่วงกล้วยกล้วย
<laughs> เฮงๆ กล้วยค่ะกล้วย อร่อยไหมคะ
อืม หอม
ใช่ค่ะ หอมแล้วก็นุ่ม
อืม
แล้วก็อร่อยด้วย
อืมขายไงอ่ะ
ถ้าในเซเว่นจะเป็นอย่างนี้ค่ะ กล่องละสามสิบบาท
อร่อยอ่ะ
อร่อยค่ะหอม
หอม อืมอ่ะรู้สึกไงครับที่ทำให้ขนมไทยขายวันละกี่ชิ้นนะหนึ่งแสน
วันหนึ่งหนึ่งแสนกว่าชิ้น
ปีหนึ่งเป็นล้านล้านชิ้นรู้สึกไงครับ
ใช่ อันนี้เป็นความใฝ่ฝันเลยอ่ะ เคยเคยคุยกับคุณแม่คุณแม่เป็นคนทำขนมอร่อย แต่แต่ก่อนคุณแม่ขายแค่หน้าร้านขายยา เราจะทำขนมยังไงอ่ะให้สามารถแบบว่ากระจายให้ทุกคนอ่ะได้ลองกินความอร่อยอ่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นเป็นจุดที่อีกหนึ่งหนึ่งแรงบันดาลใจอะค่ะ
แล้ววันนี้ทำสำเร็จแล้ว
ค่ะ
คนไทยทั่วประเทศได้ชิม
ใช่ค่ะ
สามารถซื้อได้ที่
เซเว่นทั่วประเทศนะคะทุกสาขาค่ะ
อ่าอี อ่างั้นคุยเรื่องขนมแล้วเดี๋ยวขอไปคุยธุรกิจกับคุณพี่สาวต่อเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่กันนะ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตนั่งนะครับคุณกันครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะคุณก้อง
ผมเชื่อว่านะครับสำหรับใครที่อยากทำธุรกิจขนมไทยให้สามารถเติบโตเป็นร้อยล้านได้
ค่ะ
ผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายแบบนี้ ผมว่าขนมหวานคุณเก๋น่าจะเป็นคำตอบให้กับเรา ต้องถามครับ
ค่ะยินดีเลยค่ะ
งั้นย้อนอีกทีนะครับ ขนมหวานคุณเก๋ของเรามีอายุกี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ตั้งแต่ปี สี่สิบ ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งก็ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ
ยี่สิบเจ็ดปี แต่อันนั้นเป็นช่วงของคุณแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ทำมา ตอนงั้นขอย้อนกลับมาครับจริงๆแล้วครอบครัวตัวกอของเราเนี่ยฮะฮะมีมีคุณเก
ใช่ค่ะ คุณเก๋การ
๋ อืมฮะ
น้องกิฟต์แล้วก็น้องกรณ์ค่ะเออธุรกิจที่บ้านธุรกิจแรกก็คือร้านขายยาคุณพ่อก็จะแบบว่าขายยาแล้วก็พอช่วงวิกฤตปี
ครับ
สี่สิบ เนาะเศรษฐกิจตกต่ำก็เลยทำให้คุณแม่เนี่ยเริ่มทำขนมขายหน้าร้านขายยาคุณพ่อ
ครับ
โดยยึดหลังร้านขายยาเนี่ยเป็นครัวแล้วก็ทำขนมขายหน้าร้านขายให้กับลูกค้าร้านขายยา
ครับวันนี้ธุรกิจนะฮะขนมหวานคุณเก๋สามร้อยแปดสิบล้านบาท
อืม ใช่ค่ะ
แต่วันแรกไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่เราก็ไม่คาดฝันเลยนะคะว่าเราการเองจะสามารถพาให้ธุรกิจคุณแม่เนี่ยเติบโตถึงสามร้อยแปดสิบล้านได้
อ่ะงั้นช่วงแรกสิ่งที่ต้องเรียนรู้คือว่าผ่านอะไรกันมาบ้างเอาช่วงแรกก่อนยอดขายเป็นยังไงก่อน
ค่ะ ก็จะขายหน้าร้านขายยาคุณพ่อก็เอาตรงนะห้าร้อยบ้างสามร้อยบ้างอะไรเงี้ยก็เห็นคุณแม่ขายได้ค่าอาหารได้ค่ากับข้าวอะไรเงี้ยแล้วช่วงที่การเข้ามาช่วยเนี่ยก็ปีสี่เจ็ดเนาะตอนนั้นก็เริ่มขายได้หลักพันแล้วนะเราทำธุรกิจขนมหวานเนี่ยเป็นอาชีพเสริมเท่านั้นเพื่อให้แบบค่าขนมลูกๆไปเรียน
ครับ ครับ
เราก็มีความรู้สึกเอาตรงนะการคัดค้านมากเพราะว่ามีความรู้สึกว่าคุณแม่เลี้ยงลูกสี่คนก็เหนื่อยมากแล้วนะแล้วทำไมต้องมาลุกทำขนมตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแล้วเอาตรงนะก็ต้องเรียกเรามาทำด้วยไม่เข้าใจวันนั้นไม่เข้าใจว่าไอ้เงินหลักร้อยหลักพันเนี่ยทำไมต้องเหนื่อยกันขนาดนั้น
วันนี้เข้าใจยัง
วันนี้ก็เข้าใจแล้วว่ามันคือจุดเริ่มต้นเนาะจุดเริ่มต้นมันอาจจะเล็กมากแต่ถ้าเกิดว่าเรายังมุ่งมั่นมีวินัยในการทำซ้ำทำซ้ำเราก็เติบใหญ่ได้
ครับ
ค่ะ
ทุกธุรกิจฮะย่อมมีเรื่องราวย่อมมีเดินทางย่อมมีการที่จะเปลี่ยนแปลงมีก้าวกระโดด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คนปกติทำได้นะจากขนมหวานเนี่ยเพียงเวลาแค่ไม่กี่สิบปีสามารถมียอดขาย
แน่นอนค่ะ สามร้อยแปดสิบล้านบาทต่อปี
สาม มีพนักงานกี่คน
ร้อยแปดสิบคนค่ะ
อ่ะเราเรียนจบอะไรมาถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงได้
ต้องบอกว่าการอะเรียนฟู้ดไซน์ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือแล้วเรียนจบมาปุ๊บก็ได้ทำงานเลยเป็นนักวินิจฉัยสินค้าโอท็อปตอนนั้นจะเป็นช่วงโอท็อป fever มากค่ะ
เป็นนักวิเคราะห์
ใช่ค่ะ
เป็นนักวิเคราะห์เลยครับได้เงินเดือนเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ประมาณหกหมื่นบาทเท่านั้นเอง
ประมาณ หกหมื่นบาทเพิ่งเรียนจบ
ใช่ค่ะ
หกหมื่น
ใช่เรียนจบก็ได้ได้ rate นั้นเลยใช่ค่ะ
เยอะนะ อ่ะเกิดการ ต้องตัดสินใจ
ต้องตัดสินใจเพราะคุณแม่มาถามว่าคือเขาเริ่มเหนื่อยอะทำมาเจ็ดปีเนาะเออมาช่วยมาม่าได้ไหมมาม่าเหนื่อยแล้วนะเริ่มแบบไม่ค่อยอยากทำต่อแล้วนะถ้าเกิดว่าเธอช่วยฉันฉันก็จะทำต่อนะเอาตรงๆเราก็ไม่รู้ว่าคุณแม่จ่ายเงินเดือนเรายังไงเพราะว่าเพราะว่าเราไปถามคุณแม่บอกโอ๊ยตายแล้วเขายังติดหนี้เป็นสิบล้านอยู่เลย
สิ่งหนึ่งที่ต้องตัดสินใจแล้วก็เราจะได้เรียนรู้จากการตัดสินใจนั้นของคุณกันคืออะไรครับ
ก็กันก็มาวิเคราะห์ว่าถ้าเราเอาเงินหกหมื่นเนี่ยมาจ่ายหนี้ให้คุณแม่สิบล้านอ่ะมันก็คงอีกหลายปีเลยอ่ะทีเนี้ยในวันนั้นเองอ่ะกันก็มองว่าเราจะให้คุณแม่เขาแบกรับหนี้เนี้ยไปหรอเราก็เลยคิดว่าไหนๆอ่ะเราก็ต้องเราก็ต้องต่อสู้อยู่แล้วเราก็ลองมาสู้เขาสักตั้งหนึ่ง
คุณกันต้องเรียนถามครับเผื่อว่าอันเนี้ยจะสามารถเป็นการเรียนรู้ของพวกเราทุกๆคนครับตัดสินใจยากไหม
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าตัดสินใจยากมากเพราะว่ามันต้องทิ้งอ่ะคือมันต้องทิ้งชีวิตเราตอนนั้นนะเราก็มาช่วยคุณแม่มาทำในสิ่งที่เราเองก็ไม่ได้เห็นด้วยตั้งแต่ต้นเราก็มองว่าแต่ถ้าเราไม่ทำใครจะทำดังนั้นน่ะวันนั้นน่ะก็เป็นการตัดสินใจที่แบบสำคัญที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้แต่เราวิเคราะห์แล้วว่าขนมคุณแม่อร่อยแต่ว่า
ครับ
location มันไม่ได้
อ๋ออันนี้คือในฐานะที่เราเป็นนักวิเคราะห์แล้ว
ใช่ค่ะ
เราก็เลยวิเคราะห์ว่าเอาละถ้าเราจะต้องละทิ้งชีวิตอีกชีวิตหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ
มาทำสิ่งนี้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะต้องสำเร็จอย่างที่สุด
ต้องสำเร็จถ้าไม่สำเร็จเราไม่ทำเอาตรงๆอ่ะกันก็ต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าภาษีเจริญมันไม่ใช่แหล่งกินขนมถ้าเกิดว่าจะกินขนมเรากินกันที่ไหนวันนั้นเป็นคำถามของเด็กคนนั้นว่าจะกินขนมอร่อยอร่อยอ่ะขนมไทยมันต้องกินที่ไหนเราก็เลยไปวิเคราะห์อ่าตลาดอตกซึ่งเป็นตลาดระดับอาเซียนเอาตรงๆนะคะมันไม่ได้ได้ที่มาง่ายๆกันเล็งอยู่สองปีอะค่ะกว่ามันจะมีล็อกว่างแล้วเราได้เข้าไปขาย
ครับ นี่นี่ไปตามการวิเคราะห์แล้วไปตามกลยุทธ์อ่ะเผื่อให้พวกเราได้เรียนรู้ก็คือว่าขนมหวานเหมือนกันเจ้าเดียวกัน
ใช่ค่ะถูกต้อง อืม
แต่อยู่คนละที่
ยอดขายต่างกันคนละเรื่อง
เหรอเพราะว่าอะไรฮะ
ใช่เพราะว่าคนน่ะเขามาที่อตกพร้อมจ่ายเขามาหาขนมอร่อยเขามีเงิน
นี่คือถ้าอันนี้คือขนมหวานถ้า location อยู่ภาษีเจริญเป็นแบบนี้
มันก็เป็นแบบนี้อืมค่ะ
อ่ะ ย้ายไปอตก
ย้ายไปอตกขายเท่าไหร่เขาก็ซื้อไม่ต่อแถมให้ทิปอีกตอนนั้นน่ะในอตกไม่มีขนมแบบไม่มีวุ้นแฟนซีขายอ่ะขายได้วันนึงเป็นหมื่นนะคะ
โห
ต้องบอกว่าล็อกเล็กๆนะคะแต่ขายได้วันนึงเป็นหมื่นแล้วก็ขายหมดทุกวัน
สิ่งที่เรียนรู้จากการรอคอยและวิเคราะห์ของการเปลี่ยนจากภาษีเจริญเป็นอตกคืออะไรครับ
ก็คือเราพบว่ามันเป็นจริงอย่างที่เราคิดคือถ้าเปลี่ยนสถานที่เออสถานที่ขายเนาะมันก็ตามกำลังซื้อของผู้คนผู้คนพร้อมซื้อผู้คนพร้อมจ่ายเข้ามาแล้วก็ขายดี
อ่ะเป้าหมายต่อไปอตกไม่เพียงพอแล้วต่อขนมคุณเก๋
ค่ะ ใช่ ถูกต้องแล้วก็
เราอยากจะไปทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเราก็เลยต้องไปขายที่ Modern Trade ปักหมุดที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นหมุดแรกเลย
อ่ะเราต้องทำตัวยังไงถึงจะไปตรงนั้นได้
อันดับแรกเราต้องมีมาตรฐาน
อืม
เนาะเราต้องผลิตสะอาดสดใหม่ที่สำคัญเลยอ่ะเราต้องเรียนรู้ในเรื่องของเอ่อการบริหารจัดการสินค้า
ครับ
การพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วที่สำคัญเราก็ต้องไปอยู่ในจุดที่เขาไป
ครับ เออ
เราก็ไปวิเคราะห์ต่อว่า แล้วไอ้พวกจัดซื้อของ Modern Trade เขาไปที่ที่ไหนกัน เราก็วิเคราะห์ว่างานไทเฟก
เออ เออ
เป็นงานใหญ่ประจำปี อาหารต้องไปออกบูธ
ครับ
เราก็ไปออกบูธที่งานไทเฟก
ใช้ตังค์กี่บาท
ไม่เสียตังค์เลย
บ้าทำไมอ่ะ
จริงเพราะว่าเราไปเรียนที่สถาบันอาหารเขาไปออกบูธฟรี เป็น success case ค่ะ
อ๋อ
ไปออกบูธฟรีจริงๆ เพราะว่าไปเรียนที่สถาบันอาหาร แล้วก็เป็น success case เขาไปออกบูธฟรี
อ๋อไปเรียนด้วยแล้วเราเรียนดี
ใช่เรียนดีส่งการบ้านตลอด
อ่า เขาเรียนอะไรกันอ่ะ
เรียน เอ็น อี ซีผู้ประกอบการใหม่
ครับ ครับ
ส่งน้องสาวไปเรียน
อ๋อ
เราไม่ได้ไปเรียนเองด้วยนะให้น้องสาวไปเรียน
ครับ ก็ลองเข้าไปดูนะฮะจริงๆแล้วภาครัฐเขาก็ส่งเสริมว่ามีหลายๆที่จะเข้าไปที่สสวเข้าไปที่
อ่าฮะ ส่งเสริมค่ะ ใช
เอ็น ไอเอหลายๆที่ก็สามารถที่จะพัฒนาของเราแล้วก็อ่าน
่ค่ะ ออกบูธฟรีได้ใช่
คีย์สำคัญตรงนี้ออกบูธฟรี
ออกบูธฟรีแต่ต้องเป็น successor นะ
ปกติมันก็เสียกันเป็นแสนนะ
เออ ใช่ เสียกันเป็นแสน
อ่ะงานวันนั้นตอนนั้นอายุเท่าไหร่ละ
ยี่ห้า
เป็นไง
งานระดับโลกอึ้งเขาไม่ขายขนมแบบเรา
เออ เออ เอาเขาขายแบบไหน
เขาแบบเขาเป็นแพ็กเกจสวยงามแบบ พร้อมขายต่างประเทศแต่เรายังเป็นแม่ค้าอยู่เลย
อ่ะเดี๋ยวจะ อ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังคือว่า <laughs> ก็คือว่างานไทเฟกนี่ก็คือบอกว่า
เออ
ที่สุด
ถูกที่สุดของขนม
ของของห้าสิบประเทศทั่วโลกมารวมกัน่ที่เมืองไทยเพราะเมืองไทยก็เป็นใช้คำว่าเป็นครัวโลกแล้วกันก็มีทั้งแบรนด์ไทยและแบรนด์ทั่วโลกกว่าห้าสิบประเทศ
ใช มารวมกัน ถูก แบรนด์ต่างชาติ
คนเดินปีนึงเป็นแสนแม่ค้าอตกบุก international
บอกได้เลยว่าขายดีมากเพราะว่าคนอื่นเขาไม่ขายกันแบบนี้
ทำไมกัน
คือเราเอาขนมสดไปวางเลยค่ะ
คนอื่นเขาเป็นขนม
คนอื่นเขาแบบเป็นแพ็กเกจเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วขนมสดแบบคนอื่นก็งงเนาะ
อย่าพึ่งคุณหลอกหรือเปล่าเอาก่อนสามวันธุรกิจไม่ใช่เหรอ
ขายดี ใช่ สามวันธุรกิจแล้วก็ขายแบบบ้านๆเนี่ยแหละค่ะ
อย่าเพิ่งนะสามวันธุรกิจหนึ่งหนึ่งวันคือสำหรับประชาชนไอ้ธุรกิจเดี๋ยวเวลาไปเขาขายแบบแพ็กเกจจิ้งขายของลองดูเราอะไรไปขาย
ใช่ ถูก ใช่ เราก็เอาวุ้นเนี่ยค่ะ วุ้นแฟนซีเนี่ยไปขาย วุ้นกะทิไปขาย
ให้เขาชิม
ถูก เปิดชิม เปิดชิม เปิดชิมเหมือนแม่ค้าเลย
งง
เออ คนอื่นงงอะว่าใครขายอะไรกันอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เด็กน้อย แต่ว่าขายดีเอาตรงๆว่าได้นามบัตรมาทุกเพจเลยค่ะ
พอเรา เออ
เออ ให้มันได้อย่างนั้นสิ
ก็ ช่วยไม่ได้ของดีหน้าตาดีอีก
ของดีหน้าตาดี
อ่ะได้นามบัตรใครมาบ้าง
ได้นามบัตรเซเว่น โลตัส บิ๊กซี แม็กแวลู
เออ
อะไรอีกล่ะ ท็อป ได้มาหมด
เออ อ่ะ
ขายหมดครับแต่ขายเซเว่นก่อน
ครับ ทำไม
เพราะว่าเราเลือกปักหมุดที่ขายใหญ่ที่สุด เราวิเคราะห์ต่อว่าเซเว่นเนี่ยมีสาขาเยอะที่สุดในประเทศแล้ว เรากลัวว่าถ้าเราอ่ะมัวแต่ไปกินเจ้าเล็กเจ้าน้อยอ่ะ แล้วเวลาที่เราเวลาที่เราจะไปขายเจ้าใหญ่ เราจะมีกำลังการผลิตพอไหม เราเลยเริ่มขายเจ้าใหญ่ก่อนเลย
นี่คือ นี่คือกลยุทธ์คือทุ่มเททรัพยากรของเราอย่างเต็มที่
ทั้งหมดไปที่เซเว่นเลย ดีลกับเซเว่นสามปีขายปีห้าหนึ่ง
แล้วรออะไรตั้งสามปีมันต้องเจอ process เลย
เราต้องทำโรงงาน
อ๋อ
เราต้องทำโรงงาน เพราะว่าเรายังทำหลังร้านขายยาคุณพ่ออยู่เลย มันจะขายได้ยังไงล่ะ
อ๋อ
เออ เราต้องทำโรงงานขนาดย่อมย่อม
อ่ะ
เออ
พอมารวมกับขายใหญ่เกิดอะไรขึ้น
โอ้โห ทุกขลาภต้องบอกว่าทุกขลาภ
ทุกขลาภ
คือขายดีเกินไป
อ่า
คือขายดีจนทำไม่ทันเพราะว่าเรากลัวไงเราเป็นเด็กเราก็กลัวเขาถามว่าอะไรขายดีที่สุดตอนนั้นเราขายดีสองตัว วุ้นกะทิกับวุ้นแฟนซีเราก็เลยบอกเขาว่าขอขายสองตัวเลยเขาก็เตือนแล้ว จัดซื้อเตือนแล้วว่า เอาตัวเดียวเอาตัวเดียวแต่เราไม่เชื่อเรามั่นใจด้วยความที่เรามั่นใจเพราะว่าเราตอนนั้นอะเราก็ได้ยินมาว่าถ้าขายไม่ดีสามเดือนเขาเอาออก
ครับ
แล้วเราทำโรงงานมาแล้วอะสามเดือนแล้วมันขายดีทำไง
อ่ะปกติทำวันละกี่ชิ้น
อืม ปกติทำวันละก็ประมาณสี่ห้าร้อยชิ้น
อ่ะมารวมกับเซเว่นวันละกี่ชิ้น
ขาย ห้าพันชิ้นก็มีห้าพันสาขาแล้วสอง เอส เค ยู หมื่นชิ้น
ทุกขลาภ
ทุกขลาภรวมทุกคนที่รู้จักมาช่วยกันหยอด
เออ
วุ้นตอนนั้นมีแฟนกี่คนเอามาหมด
เดี๋ยวเพิ่งนะ
เออ
ช่วยขีดเส้นใต้หน่อยมีแฟนอีกคนเอามาหมดแปลว่าอะไรวะ
มาช่วยกันหยอดวุ้นเธอมาช่วยกันทำหากินหน่อยทำยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ทำเท่าไหร่ก็ไม่ทันโดนด่า
เออ
แต่ว่าเซเว่นเขาให้โอกาสนะเขาให้โอกาสแล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆผลิตค่อยๆเพิ่มคนค่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราทำได้วันละหมื่นชิ้นจริงๆ
เออ พอเริ่มทำให้กับเซเว่นและขายใหญ่เราสูญเสียแบรนด์ของเราและความเป็นตัวเองไปหรือเปล่า
ต้องบอกว่าตอนแรกไม่นะตอนแรกเราขายแบรนด์เราเลยวุ้นคุณเก๋คุณเก๋ขนมหวานเราฝันใหญ่ไงเราก็เลยเริ่มมาทำโรงงานใหม่ ที่ที่นี่เลยที่ปทุมธานีทีเนี้ยเรามาปักหมุด ปีห้าสี่น้ำท่วม น้ำท่วมเสร็จปุ๊บ เราก็เลยจากที่เราขายห้าเทรดเนาะขายแม็กแวลูท็อป เออโลตัสบิ๊กซีอะไรเงี้ยหยุดขายหมดเลย แล้วเราก็กลับมาขายเซเว่นที่เดียวปีห้าห้าหลังจากน้ำท่วมสามเดือน
นี่หมายความว่าอันนี้แหละตัดสินใจแล้วว่าเลือกที่จะเดินเคียงข้างกับเซเว่นเจ้าเดียว
เลือกเซเว่น ถูกต้องเซเว่นเจ้าเดียวเพราะเรามองว่า พอเราอะ น้ำท่วมไปปีห้าสี่เนาะกลับมาปีห้าห้าพนักงานเรากลับมาไม่ครบเราต้องเตรียมเซตทีมใหม่ทั้งหมดเราก็เลยมาทำเรื่องมาตรฐานสินค้าเราขายให้เซเว่นที่เดียวเลยเราบอกว่าเราจะหยุดขายทุกที่เลยนะขายเซเว่นที่เดียวเพื่อเอากำลังการผลิตทั้งหมดขายให้เซเว่น
ครับ
แล้วผลปรากฏว่าเขารักเรามากเขาก็เลยบอกว่างั้นเธอไม่ต้องทำแบรนด์คุณเก๋ขนมหวานแล้วเธอมาทำแบรนด์เซเว่นเฟรชให้ฉันเลยดีกว่าผลิต โอ เอ็ม ให้กับเซเว่น
อย่าพึ่งนะเธอไม่ต้องทำแบรนด์
คุณเก๋ขนมหวานและ
คุณเก๋เลย มาทำแบรนด์ให้เซเว่นเลย
ถูก
นี่ชื่อที่เราทำมาเป็นสิบปีกำลังจะหายไปนะอันนั้นตัดสินใจลำบากไหม
ถูก ใช่ บอกตรงว่าเครียดบอกตรงว่างงบอกตรงว่าคืออะไรแล้วก็ดีลกับเซเว่นดีลกับเซเว่นอะ เริ่มเห็นความจริงใจของเซเว่นว่าเขาส่งทีม อาร์ แอนด์ ดี เขามาช่วยเราจริงๆ
เขาส่งมาช่วยจริงๆ
เขามาช่วยจริงๆแล้วเขาก็มันทำให้เราอ่ะมีโน้ตฮาวในการพัฒนาผลิตภัณฑ์มากขึ้นสินค้าที่เป็นแบรนด์เซเว่นเฟรชขายดีกว่าคุณเก๋ขนมหวานอีกเราก็เลยมองว่า งั้นเราก็ขายแบรนด์เขาไปเลยละกัน
ก็คือเขาส่งมาจริง เขาช่วยยอดขายเราจริงเขาเดินเคียงข้างเราจริง
อืมเขาช่วยเราจริง ถูกเขาทำให้เราแบบเหมือนที่เขาพูดเลยค่ะตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่เลยตอนนั้นคุณแม่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะเพราะคุณแม่รักแบรนด์คุณเก๋ขนมหวานมากเป็นชื่อพี่สาวคนโต
ย้อน ครับ
แต่ว่าก็เชื่อในการตัดสินใจของเรา
ครับ
ก็เลยวันนั้นเราก็เลยขายแบรนด์เซเว่นเฟสมาจนกระทั่งขายดีมาจนถึงทุกวันนี้เลย
วันนั้นก่อนที่ตัดสินใจว่าจะเป็นของกันและกันแบบเข้มข้น
อ่าค่ะ
วันนั้นยอดขายเท่าไหร่
ประมาณสามสิบห้าล้านประมาณนั้นค่ะ
สามสิบห้า ล้านวันนี้
สามร้อยแปดสิบล้าน
ภายในเวลา
ห้าปี
ห้า ปียอดขายสามสิบห้า
อืม
ล้านเป็น สามร้อยแปดสิบ ล้าน
ใช่ค่ะ
เติบโตขึ้น สิบ เท่าเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
แสดงเขาก็รักษาสัญญาสิครับ
เขารักษาสัญญาต้องบอกว่าเซเว่นจริงใจกับซัพพลายเออร์มากนะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เซเว่นอ่ะส่งทีม อาร์ แอนด์ ดี ส่งทีม คิว เอ อ่ะเข้าโรงงานเราทุกเดือน
เป้าหมายต่อไป
เป้าหมายต่อไปเราคิดว่าเราน่าจะโตแบบ go inter ไปพร้อมกับเซเว่น
ครับ
ค่ะเพราะว่าเซเว่นเขาปักหมุดว่าเขาจะส่งขนมไทยอ่ะไปเซเว่นอีกสิบหกประเทศทั่วโลก
ครับ
ค่ะเราก็ได้ได้แจ็คสันหวังมาเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ
ครับ
แล้วก็ทำให้ทางเซเว่นเนี่ยเริ่มมองเห็นกลุ่มลูกค้าใหม่ๆก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวค่ะ
ย้อนเวลากลับไป วันที่เราวิเคราะห์ตัดสินใจที่จะทิ้งอาชีพนักวิเคราะห์ให้กับ
ค่ะ
โอท็อป มาเดินหน้าขนมหวานของครอบครัวเรา
อืม ค่ะ
ตัดสินใจผิดไหม
ไม่ผิดเลยแต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้ง่ายนะคือเส้นทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบถ้าย้อนกลับไปคือการประสบแบบวิกฤตเยอะมากแต่ว่ามันสอนให้เราอะเติบโตแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่มีความคิดรอบคอบมากยิ่งขึ้น
ครับ
ก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแต่การตัดสินใจจะถูกหรือผิดมันขึ้นอยู่กับความจริงจังความตั้งใจจริงในการทำด้วยเนาะกันเชื่อว่าตอนนี้มันเป็นช่วงยากลำบากของ
ครับ
เอส เอ็ม อี แต่กันอยากจะบอกว่าถ้าคุณผ่านมันไปได้อะคุณจะโตขึ้นแล้วคุณจะเติบโตแล้วคุณจะเข้มแข็งและมั่นคงมากขึ้นกันอยากฝากไว้สิ่งที่สำคัญที่ทำให้คุณเก๋ขนมหวานก้าวมาถึงทุกวันนี้คือความกตัญญูความกตัญญูต่อลูกค้าผู้มีพระคุณรวมถึงซัพพลายเออร์ของเราที่ส่งมอบวัตถุดิบที่ดีให้กับเราไม่ว่าใครจะมีบุญคุณกับคุณคุณต้องตอบแทนเขาแล้วคุณจะมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนกันเป็นกำลังใจให้กับทุก
ครับ
เอส เอ็ม อี เลยนะคะให้เติบโตไปพร้อมกันถ้าทำอย่างนี้ได้คุณจะได้เติบโตเป็นอายุน้อยร้อยล้านเหมือนคุณเก๋ขนมหวานแน่นอนค่ะ
รู้หรือไม่กับ ไอ ที ดี ข้อมูลดีๆ ส่งตรงจาก ไอ ที ดี วันนี้ รู้หรือไม่ปัจจุบันประเทศไทยทำข้อตกลงเขตเสรีทางการค้ากับต่างประเทศหรือ เอฟ ที เอ ปัจจุบันรวมทั้งสิ้น สิบห้า ฉบับ ครอบคลุมทั้งสิ้น สิบเก้า ประเทศด้วยกันครับ ไอ ที ดี เสริมศักยภาพการค้าสร้างโอกาสการพัฒนาครับ